สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกเบื้องลึก และวันนี้ต้องบอกเลยว่า พายุการเมืองเริ่มตั้งเค้าอีกครั้ง เพราะชื่อหนึ่งที่หายไปจากเวทีนานหลายปีกำลังกลับมาเคลื่อนไหว เขาคือทักษิณ ชินวัตร สถานการณ์ล่าสุด ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แหล่งข่าวการเมืองหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็น The States Times หรือ BangkokPost รายงานตรงกันว่า นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กลับมาออกสื่ออย่างถี่พบปะบุคคลในวงการ ทั้งนักการเมือง นักธุรกิจ และสาธารณะในหลายพื้นที่ สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่แค่การกลับมาเดินสาย “เยี่ยมเยียน” ธรรมดา แต่เต็มไปด้วยคำพูดสั้นๆ แฝงนัยยะ และรอยยิ้มที่บ่งบอกว่า เขาไม่ใช่เพียงผู้ชม แต่พร้อมจะขึ้นเวทีอีกครั้ง วิเคราะห์เชิงลึก เวลานี้เหมาะที่สุดสำหรับการคืนเวที บ้านเมืองกำลังแกว่ง ความเชื่อมั่นการเมืองเริ่มสั่นคลอน ฝ่ายรัฐบาลก็เสียงแตก ฝ่ายค้านก็ยังหาทิศทางไม่ได้ และนี่แหละคือช่วงเวลาทองคำของคนที่ชื่อ ทักษิณ เขาไม่จำเป็นต้องลงสมัคร แต่สามารถกำหนดเกมได้ ทักษิณไม่จำเป็นต้องถือบัตรสมัคร เพราะเขาคือดีไซเนอร์แห่งยุทธศาสตร์ แค่เดินสาย แค่พูดคำสองคำ ทั้งพรรคที่รักและฝ่ายตรงข้ามก็ขยับตามแล้ว คำถามคือ ประชาชนพร้อมรับการกลับมาครั้งนี้หรือยัง บางคนต้อนรับ เพราะคิดถึงยุคเศรษฐกิจเฟื่อง บางคนค้านหัวชนฝา เพราะยังจำเรื่องคดีในอดีต แต่ที่แน่ ๆ คือ เขายังมีอิทธิพลต่อใจคนไทยจำนวนไม่น้อย การเมืองจะเปลี่ยนทิศไหม คำตอบยังไม่ชัด แต่สิ่งที่เห็นคือ เกมเริ่มแล้ว ทักษิณกำลังส่งสัญญาณหลายชุด ทั้งต่อพรรคเพื่อไทย ต่อพันธมิตร และต่อประชาชน และทุกฝ่ายเริ่มต้องวางหมากใหม่กันหมด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ การเมืองไทยกำลังเข้าช่วงชี้ชะตาอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตาม เพราะเรื่องร้อนยังมีต่ออีกเพียบ แล้วพบกันใหม่ครับ